รถก็มาแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศนะคะ เสียงนก ที่ทำงานนะคะบขส.อุตรดิตถ์นะคะ จะอยู่ บนต้นมะม่วงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะเลยนะคะเนี่ย ตอนไลฟ์สด ตอนเก็บชั่วโมงก็ จะรู้เลยนะคะ เสียงนกเยอะมากเลย บรรยากาศ รถนครใช้แอร์ ได้ยินแต่เสียงนกนะคะตอนนี้ นี่ก็ตรงหน้า ทางออกบขส.นะคะ นี่ก็ที่ ตรงโต๊ะนั่งนะคะ นี่ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะเนี่ย ไปนั่งกินอาหารนะคะ ของนครชัยแอร์ วันนี้ก็คนน้อยนะคะ วันพุธ คนไม่ค่อยเยอะเลย เงียบเงียบ เงียบเหงา พามาชมบรรยากาศที่ทำงานนะคะ นี่ก็มีห้องประชาสัมพันธ์นะคะ ได้ยินแต่เสียงนกนะคะเนี่ย ก็บรรยากาศตรงหน้าบขส.นะคะ ประตูทางออก ตัวก็ไปแล้ว กำลังจะเลี้ยวเข้าบขส.นะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปชมบรรยากาศที่ทำงานนะคะ มีแต่เสียงนกนะคะ ก่อนตอนไลฟ์สดเก็บชั่วโมงก็ เสียงนก แซวเลยนะคะ วันนี้วันพุธคนไม่ค่อยเยอะนะคะ คนน้อย อากาศจะดีมากเลย ทัวร์ก็มาแล้ว เชิดชัยทัวร์ ทางเข้านะคะ
น้ำพริกหนุ่มแมงดาแคบหมูกระจกก็มีนะครับของฝากมันตามไปครับ ย่างเตาถ่านร้อนๆไป รสเด็ดอร่อยอร่อย
ที่จอดวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
ครับ
ที่จอดวินมอเตอร์ไซค์นะคะ มอไซค์ไหมจ๊ะ เดินเดิน มาชมบรรยากาศที่ทำงานนะคะเนี่ย จะเป็น ร้านขายของนะคะ ห้องน้ำ คนน้อยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย ของขายก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ